โรงเรียนบ้านหนองไคร้ขอนำเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตามจุดเน้นสี่ด้านของนายนพรัตน์ ปันเมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไคร้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นมาตรการสู่การปฏิบัติของโรงเรียน โดยโรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีครูรับผิดชอบหลัก และครูประจำชั้น เป็นกรรมการร่วม เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงาน โดยเน้นส่งเสริมความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทางสังคม สิทธิเด็ก ตลอดจนป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆของนักเรียน เช่น ปัญหาสารเสพติด ปัญหาพฤติกรรม ปัญหาทางเพศ โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรในท้องถิ่น ภายใต้มาตรฐานในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ด้านคือ ด้านการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านการคัดกรองนักเรียน ด้านการส่งเสริมนักเรียน ด้านการป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน และด้านการส่งต่อ นอกจากนี้โรงเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เชื่อมโยงความรู้สารสนเทศ และความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชนองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาส่งเสริม แก้ไขและส่งต่อนักเรียนในทุกระดับทุกประเภท ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านหนองไคร้ เป็นโรงเรียนดีด้านการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา และทักษะอาชีพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนมีโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีคือ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพื่อจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรีไทย เป็นต้น โรงเรียนได้ปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้สะอาดสวยงาม เช่น การทำลานอเนกประสงค์ การปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน และการตัดแต่งกิ่งไม้และจัดสวนหย่อม และเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดระเบียบงานจราจร โดยขออาสาสมัครจากภายนอก และนักเรียนลูกเสืออาสาจราจรร่วมกันดำเนินงาน โดยโรงเรียนมีการดำเนินงานตามกระบวนการทำงาน วงจรเดมมิ่ง ทั้ง สี่ ขั้นตอน สอง ด้านโอกาส โรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายของสพฐ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เด็กที่อยู่ในวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน ได้เข้าเรียนเมื่อถึงเกณฑ์วัยเรียน โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการรับนักเรียน แต่งตั้งกรรมการรับนักเรียน และมีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนในหลายช่องทาง เช่น Facebook Fanpage ของโรงเรียน และป้ายประชาสัมพันธ์หน้าโรงเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน โดยแบ่งเป็นสถานการณ์ต่างๆ และโรงเรียนมีการบริหารจัดการรูปแบบการเรียน แผนการสอน เพื่อให้นักเรียนทุกคนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยใช้รูปแบบการเรียนที่หลากหลาย เช่น ออนไซต์แบบสลับกลุ่มมาเรียน ออนไลน์ ออนแฮนด์ และออนดีมานด์ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีความผันผวนของเศรษฐกิจ โรงเรียนได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ โดยดำเนินงานในรูปแบบของวิชาเพิ่มเติม และโครงการ เช่น โครงการธนาคารโรงเรียน โครงการสหกรณ์โรงเรียนสู่ศาสตร์พระราชา สาม ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองไคร้ มีนวัตกรรมการบริหารคือ โรงเรียน สามดี สู่วิถีนวัตกร ซึ่งโรงเรียน สามดี ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนดี สอง ครูดี และ สาม นักเรียนดี โรงเรียน สามดี สู่วิถีนวัตกรเกิดจากแนวคิดว่า โรงเรียนบ้านหนองไคร้เป็นโรงเรียนที่มีบริบทเป็นชุมชนเมือง อยู่ในย่านเศรษฐกิจ และมีบริเวณติดกับอำเภอเมืองเชียงใหม่ เพื่อยกระดับและพัฒนาโรงเรียนให้มีความทันสมัย เข้ากับบริบทของชุมชน และการเจริญเติบโตของสังคม โดยโรงเรียนมีขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรมคือ หนึ่ง ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้ถึงโอกาส สอง ร่วมกันพัฒนาแนวคิด สาม เป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหา สี่ มีการพัฒนาต้นแบบ และ ห้า แก้ไขจุดบกพร่อง ผลสำเร็จของนวัตกรรมการบริหารงานโรงเรียน สามดี สู่วิถีนวัตกร ที่ปรากฏชัดเจนในแต่ละด้านคือ หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดรูปแบบการนิเทศภายใน ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ กลุ่มสาระ โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงดิจิทัล โรงเรียนได้รับรางวัล หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม เหรียญเงินระดับภูมิภาคจากคุรุสภา ด้านครูดี ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมประเภทครูผู้สอน และรางวัลต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ นักเรียนดี นักเรียนได้รับรางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง และโครงการยุวทูตความดีฝึกจิตอาสา ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า จากสพท.ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากการที่โรงเรียนใช้หลักการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาลคือ Educare หนองไคร้โมเดล และโรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาที่เป็นระบบตรวจสอบได้ สี่ ด้านคุณภาพ โรงเรียนมีการขับเคลื่อนงานให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย ตามระดับชั้น โดยมีการดำเนินงาน สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู สอง มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ สาม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม สี่ มีการสรุปติดตามและรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานทั้ง สี่ ขั้นตอน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ในการพัฒนาวิชาภาษาไทย เน้นการอ่านเขียนให้เป็นทิศทางเดียวกัน พร้อมกับขอรับการสนับสนุน มีแผนโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย นอกจากนั้น มีการประชุมร่วมกับกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียน มีการนำผลการวิเคราะห์ปีที่ผ่านมา พัฒนาผลการอ่านเขียนภาษาไทยทุกระดับชั้น และเน้นนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่านเขียน ให้มีผลการเรียนรู้ให้ดีขึ้น ตั้งเป้าหมายร้อยละสาม นอกจากนี้โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ U-School Mentoring กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อให้นักเรียนและครูในระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง นักเรียนชอบและมีความสุข ด้านการดำเนินงาน ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้จัดให้มีห้องเรียนคุณภาพเป็นห้องเรียนต้นแบบคือ ห้องอนุบาล สองทับสาม และห้อง ป หนึ่งทับหนึ่ง โดยโรงเรียนมีการกำหนดหลักเกณฑ์ และการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพที่ชัดเจน ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหนองไคร้ได้เข้าร่วมประกวดโครงการห้องเรียนสีเขียว และได้รับรางวัลระดับประเทศ โครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่โรงเรียนจากกฟผ.